น้องใบยุ่งแล้วไง
อืม
อืม
เดี๋ยวค่ะ
สวัสดีปี
อยากจะฟาดหน้าพี่ใช่ไหม
ใหม่
จะ
เอาถ่ายชัดๆหน่อยสิเออหน้ามันจะหวานๆเดี๋ยวก็ถามอีกมาแล้วไม่มีที
เออโอ้หน้าหวานมาก ใช่เพราะตอนบ่ายพี่มาพี่ไม่ได้รูปไปเลย เขาทวง
เฮ้ยแต่ลูกตอนบ่ายน่ารออยู่นะ
รอรอ
อ้าวก็พี่ไม่ได้ไงพี่มัวแต่มา
ทำไมรอวะ
เอาคนมารอ
นั่ง
ปกติมันต้องไม่รอดิ
คนมันรอไงไบ
เหรอ
เนี่ย
นะ
<laughs> พูดถูกใจอีกแล้ว
ช่วยไม่ได้จริง
แสงมันสวย
โอ้สวย พี่ไม่ได้อยู่คนเดียวคิดดูสิ
แต่ถ้าไปใกล้ๆสิเดี๋ยวถ่ายไกล
ต้อง360องศาด้วยนะ
ดู อูของพี่ยาเวอร์เติมเอาใหม่ไม่ได้ถ่ายก็
เออ พยายาม
พี่ยะเออไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
กล้อง
ออกแต่งานอย่างงู้นไงแบบ
วันนี้ก็ไปงานศพ
ใช่เวลาไปเหมือนไปรับตัวเองวันนั้นไงแล้วก็มี งาน
แต่จะบอกว่าไม่คิดถึงแต่แกก็ตาม
เฟนส์
เออ
มาทุกวันอ่ะ
ยะน่ารักว่ะ
ย่าน่า
ใช่
เออ
รักว่าเอาแล้วพี่พูดไม่น่ารักเหรอ
คู่กันค่าไง
เอ๊ะ ต้องไปเปลี่ยนบ้างละเป็นน่ารักว่ะบ้าง
อืม อ่ะ